เข้าสู่บรรยากาศของสนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ เป็นฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ ก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับ กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราต้องเปิดสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเจอบิ๊กทีมติดต่อกัน นัดที่สอง ก่อนหน้านี้เพิ่งบุกไปเสมอกับทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ เกมนี้ก็จะเจอกับบุรีรัมย์นะครับ แล้วหลังจากนั้นสุดสัปดาห์ก็จะบุกไปเยือนทีมชลบุรี เอฟ ซี อีก ก็เรียกว่าเป็นช่วงตัดสิน แชมป์กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับทีมลุ้นแชมป์ต่างๆ ดรากันทาราจิกเองมีปัญหาให้ปวดหัวในเรื่องของนักเตะ ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ กำลังหลักอย่างมาริโอยูรอฟสกี้ยังเจ็บกล้ามเนื้อ นัดนี้ไม่มีชื่อในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ข้างสนาม แต่ว่าโจทย์ก็คือต้องคว้าชัยชนะให้ได้นะครับ เพื่อลดช่องว่าง จาก สี่ คะแนนให้เหลือเพียงแค่ หนึ่ง คะแนน นี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่ภายในสเตเดียมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมการแข่งขันนะครับ ที่บรรยากาศของกองเชียร์ทั้งสองสโมสรเต็มความจุของ เอส ซี จี Stadium ครับ ปัญหาเรื่องตั๋วผีปีนี้ก็มีน้อยมากครับ เพราะว่า แฟนคลับของเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการจับจองตั๋วอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันแข่งน้อยนะฮะที่จะมาหาตั๋วกันส่วนใหญ่ก็จะซื้อกันก่อนแต่เนิ่นๆแล้วล่ะครับ สถิติการเจอกันของบุรีรัมย์กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในเลกแรกนั้น กิเลนผยองบุกไปเสมอมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่ ไอโมบาย สเตเดียม นะครับ แต่ว่าการเล่น โตโยต้าลีกครับ นัดที่สองนี่ฮะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็เคยแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อหนึ่งที่สนาม เอส ซี จี แห่งนี้นี่แหละครับ ก็ยังคงเป็นสถิติที่ล้มยากอยู่ดีนะครับสำหรับกิเลนผยองของเราที่ยังไม่ชนะทีมบุรีรัมย์เลย ก็เป็นโจทย์ยากของดากัน ทาราจิกแล้วก็นักเตะนะครับที่จะพยายามเอาชนะทีมบุรีรัมย์ให้ได้ในสักวันหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นบิ๊กเกมบิ๊กแมตช์นะครับบรรดาบูธของสปอนเซอร์ต่างๆก็ ลงกันอย่าง full option แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น iMobile Yamaha เอ ไอ เอ Coke Toshiba รวมไปถึง Air Asia นะครับ นี่ครับพอใกล้ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกา แฟนคลับก็เริ่มทยอยเข้าสู่ภายในสเตเดียมครับ อืมเป็นภาพที่หนาแน่นจริงๆครับแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆนี่เป็นทางส่วนของพริตตี้ของสปอนเซอร์ลีโอนะครับ <laughs> แฟนคลับหลายๆคนก็มั่นอกมั่นใจนะครับว่านัดนี้จะเป็นการล้างแค้นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้สักที ก็เป็นฟุตบอลนัดกลางสัปดาห์นะครับแต่ว่ากองเชียร์ก็เข้ามาเต็มความจุแบบนี้ แหมน่าดีใจจริงๆเลยละครับไม่ใช่เพียงแค่กองเชียร์ทั่วไปนะครับนัดนี้เซเลบ ดาราศิลปินดังๆก็เข้ามาชมเกมการแข่งขัน เยอะพอสมควรแล้วครับเจ้าเดิมๆก็อย่างแจ็คแฟนฉันโกติอารามบอย รวมไปถึงพี่จิ้มชวนชื่นนะครับซึ่งวันนี้มีบทสัมภาษณ์ของพี่จิ้มแล้วก็พี่ต้านะครับพี่ต้ามิสเตอร์ทีมใครที่เป็นแฟน เพลงรุ่นเก่าๆน่าจะรู้จักพี่ต้านะครับก็เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่จิ้มกับพี่ต้ากันครับว่าความรู้สึกก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นและบรรยากาศภายใน เอส ซี จี Stadium จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับ
ครับวันนี้เราอยู่กับสองศิลปินชื่อดังนะครับพี่จิ้มแล้วก็พี่ต้ามิสเตอร์ทีมนะฮะพี่จิ้มเจอบ่อยแล้วแต่ว่าสถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาคราวที่แล้วก็มาดูบุรีรัมย์แล้วก็แพ้วันนี้ทำไมตัดสินใจมาเชียร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ก็อืมมันต้องมาอยู่แล้วแฟนเมืองทองมันต้องมาอยู่แล้วแต่ว่าจังหวะที่เรามาเนี่ยยังไม่ได้เฮเลยตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้เฮเลยเราจะมาเจอช่วงช่วงอ่าวิกฤตทุกทีเลยนะ เจอเมืองอ่าเจอบุรีรัมย์ครั้งที่สองเนี่ยยังไงก็ต้องขอคืนบ้างแล้วล่ะต้องขอคืนนะสู้ๆ
อย่างพี่ต้าเราเพิ่งทราบเองว่าเป็นกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทำไมถึงเชียร์ทีม เอส ซี จี ครับ
เอาจริงๆแล้วชอบมานานแล้ว เอส ซี จี เนี่ยจริงๆเมื่อก่อนมาเล่นคอนเสิร์ตธันเดอร์โดมเนี่ยผมก็จะเห็นนักเตะเมืองทองวิ่งวอร์มไปวอร์มมาแล้วผมก็นั่งดูเขาแล้วก็รู้สึกว่า
มันเหมือนสามคนแรกที่ได้เจอ
ผมผมผมเป็นแฟนแมนยูแล้วผมคิดว่าเมืองทองมีอะไรคล้ายๆแมนยูหลายอย่างผมเลยเลือกเชียร์เมืองทองแล้วเชียร์มาหลายปีแล้วแมตช์ที่แล้วที่พี่จิ้มมาผมก็มา
อ๋อฮะ แพ้ด้วยกัน
แพ้ด้วยกันนะนี่แพ้บอลถ้วยตะกี้เดินเข้าไปในเลนคาเฟ่เขาเจอหน้าพี่จิ้มกันเขาบอกโอ้โหพี่จิ้มมาอีกแล้วมาคราวก่อนก็แพ้มาเทก็แพ้ เราจะดูจนกว่าเมืองทองจะชนะอ่า
ทางเมืองทองเองก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าหลังๆเนี้ยไม่ว่าโกติก็เชียร์เมืองทองอ่าแจ็คก็เชียร์เมืองทอง หลายต่อหลายคนก็เชียร์เมืองทองนะครับบรรยากาศของสนามฟุตบอล เอส ซี จี เมืองทองเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันเป็นกันเองดูดูมีมีความเป็นพี่น้องกันนะ ทุกคนเข้ามาแต่ผมไม่เคยอ่าสัมผัสบรรยากาศของกองเชียร์แต่พอเริ่มเข้ามาเนี่ยมันดูเข้าเข้ากันได้เร็วอ่ะพอเจอปุ๊บมันเหมือนทุกคนมันคนสปีชีส์เดียวกันแล้วก็มันแค่มองหน้าเจอหน้ากันแล้วก็ แค่นี้ก็มีมีความสุขแล้วนะเออในการ
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางบ้านนะว่า ดูฟุตบอลนะฮะในสนามเนี่ยแตกต่างจากดูทีวีมากมายเนี่ยอย่างมาที่ เอส ซี จี Stadium เนี่ยเวลาเชียร์กันเนี่ยเสียงดังสุดๆ ทั้งฝั่ง ทีมเยือนทั้งฝั่งเจ้าบ้านมันเป็นอะไรที่เร้าใจมาก และอยากให้มาดูกันเยอะๆ ก็อยากจะบอกว่าบรรยากาศมันเยี่ยมมากๆครับ
ถ้าคุณน่ะอยากจะอ่าสูบฉีดเลือดนะ ลองมาเป็นแฟนของทีมฟุตบอลเลือกทีมไหนก็ได้ แล้วที่คุณชอบอะแล้วแต่ใจคุณนะนะ แต่ว่านี่ก็คืออีกอุณหภูมิหนึ่งที่ทำให้ร่างกายคุณสูบฉีด คุณจะอ่ามีพลังขับเคลื่อนอุณหภูมิอุณหภูมิเลือดจะแตกต่างกันอ่ะกับคนที่ไม่ได้ดูอ่ะ
สถิติเมืองทองไม่เคยชนะบุรีรัมย์สักครั้งเดียวหรอครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
วันนี้ต้องเอาแล้วล่ะ วันนี้ต้องเอาแล้ว
ก็ กีฬาฟุตบอล
ข้อมูลข้อมูลมีไหมเนี่ย มีข้อมูลไหม
บ้างนิดหน่อยบ้างนิดหน่อย
ผมจะไม่มีข้อมูล
กีฬามันมันบางทีเรื่องของสถิติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีไว้ทำลาย ซึ่ง วันนี้เนี่ยตั้งใจมากว่าอยากจะล้มลบสถิติอันนี้ทิ้งไปสักทีนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ได้ในวันนี้ก็จะมาอีกเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ มันต้องมีวันที่ทำลายได้สักที แต่ที่สุดคืออยากให้เป็นวันนี้เลย
มาดูไฮไลท์เกมการแข่งขัน ระหว่าง เอส ซี จี Muangthong United กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันเลยดีกว่านะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมกิเลนผยองผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์แบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาปีพลพานิชกุลสองเซนเตอร์อลิสบอด้า ทศพลลาเทศมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ เป็นคิมดองจินสารัตอยู่เย็นแล้วก็กัปตันโก้ดัสกรทองเหลาตัวรุกฝั่งขวามิลานบูบาโรฝั่งซ้ายวุฒิชัยทาทองหน้าเป้าใช้เคลตันซินวาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเคลูกเริ่มเล่นก่อนละครับ แล้วก็เป็นทีมเยือนครับมีโอกาสได้ลุ้นก่อน เนี่ยการโฉบของปาตินโยโอ้โหโหม่งโดนด้วยนะครับแต่ว่าเช็ดบางไปนิดหนึ่งบอลก็หลุดเสาออกไปแต่ก็เรียกว่าเสียววาบพอสมควรนะฮะสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองเนี่ยแต่ลูกโต้กลับของทีมกิเลนผยองเคลตันซินวาจับบอลแล้วยิงยังดีที่ศิวลักษ์ยังเซฟไว้ได้ครับ เชียร์ทรบุญมาทันนะครับทางฝ่ายเคลตันซินวาก็รับใบเหลืองไปในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ความขยันของวุฒิชัยตาทองครับฉกบอลมาได้แล้วจ่ายไปตรงเสาสองเคลตันมาไม่ถึงปทุมสกัดออกไปได้ก่อนลูกเตะมุมดัสกรทองเหลา แถวสองมีใครไหม มีจังหวะประทะกันนะครับจักรพันธ์กับสารัตอยู่เย็นไม่ฟาวแล้วครับไม่ฟาวก็เล่นต่อครับจักรพันธ์มองเพื่อนทางฝั่งซ้ายมีตูเนสแล้วตูเนสยิงง่ายๆครับผ่านมือกวินเข้าไป โอ้ บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจังหวะก่อนหน้านี้ ผู้ตัดสินไม่เป่าว่าเป็นการทำฟาวล์นะครับก็เลยทำให้ทางบุรีรัมย์เล่นต่อแล้วก็เป็นที่มาของประตู หนึ่งศูนย์ ครับนี่ฮะ ยกเท้าสูง ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการแล้วครับ อาจจะมองว่า จักรพันธ์ตั้งใจเล่นบอลนะฮะ แล้วเนี่ยฮะ มา สองหนึ่ง แบบนี้ครับก็เซฟยากละครับเป็นลูกสวนกลับ ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากลูกเตะมุมของทีมกิเลนผยองของเรา นาทีที่สามสิบห้าครับบุรีรัมย์ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ มิลานทางฝั่งขวาโยนมาเสาสองวุฒิชัยโมงชง แล้ววุฒิชัยตามมาเล่นต่อโอ้โหแล้วถูก กระแทกจากทางด้านหลังนะครับ แม่แล้วผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษนะครับ โอ้ต้องมาดูภาพช้าครับ สุรสุขะครับแม่ กระแทกวุฒิชัยตาทองจากทางด้านหลัง แล้วก็เป็นเครตันซินวาโอ้โหแต่ว่ายิงไปติดเซฟศิวลักษณ์ละครับ น่าเสียดายครับกิเลนผยองของเราไม่สามารถตีเสมอได้ จบครึ่งแรกนะครับเป็นบุรีรัมย์ทีมเยือนนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ช่วงพักครึ่งนะฮะมีกิจกรรมของทางสปอนเซอร์ใจดีของเราหลายต่อหลายเจ้าเลยละครับไม่ว่าจะเป็นโค้กไอโมบาย เอ ไอ เอ และที่สำคัญครับวันนี้มีโปรกอล์ฟชื่อดังสองท่านโปรอาร์มแล้วก็โปรช้างเข้ามาให้กำลังใจทีมกิเลนผยองของเราที่สนาม เอส ซี จี Stadium ด้วยล่ะครับ
นี่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราดีใจมากๆนะครับที่เห็นโปรกอล์ฟทั้งสองท่านมาชมฟุตบอลไทยลีกบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับพี่ธงชัย
ก็แตกต่างครับจากการเล่นกอล์ฟครับก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูฟุตบอลคือจริงๆผมเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับเคยเล่นฟุตบอลแต่ว่าก็ได้ได้ดูว่ามีการพัฒนาครับสำหรับวงการฟุตบอลเราก็ได้เห็นผู้ชมเข้ามาดูค่อนข้างเยอะมากครับก็ตื่นเต้นครับไม่ไม่มีโอกาสได้มามาดูแบบนี้บรรยากาศจริงๆครับต้องขอก็ก็หลายๆอย่างครับผมว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนบรรยากาศครับได้มาดูฟุตบอลบ้างอะไรบ้างแต่ก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้วครับโดยโดยโดยพื้นฐานนอกจากกอล์ฟครับ
อ่าแล้วโปรเกเดะล่ะครับ
ก็แปลกใหม่ครับไม่เคยได้เข้ามาสนามฟุตบอลแล้วก็ไม่คิดว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยเราจะจะบูมเกี่ยวกับเรื่องไทยพรีเมียร์ลีกขนาดนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทุกท่านที่ที่สร้างให้ให้บอลไทยเราบูมขึ้นมาแล้วให้นักบอลเรามีศักยภาพสูงขึ้น
ช่วงครึ่งแรกเป็นไงครับบรรยากาศของไทยลีกสูสีกับบรรยากาศของฟุตบอลยุโรปเลยไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วผมว่าตัวผมเองแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เข้ามีโอกาสเข้าไปดูในสนามแต่ว่าเราจะดูเรื่องของทีวีมากกว่าเพราะบรรยากาศถ้ามาดูสนามจะแตกต่างกับทีวีเพราะว่าบรรยากาศในสนามเนี่ยมันจะดูแล้ว มันได้กับแฟนบอลมากกว่าได้ได้เห็นว่าการเชียร์ฟุตบอลก็ไม่ต่างจากต่างชาติครับครับครับ
ก็ไม่ต่างครับสนุกสนานครับแฟนๆ ทีมทีมทีมเหย้าก็ก็เชียร์ได้เต็มที่แล้วก็ฟุตบอลก็เล่นได้ออกมาสนุกก็คงต้องติดตามครึ่งหลังครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ครับขอบคุณทั้งสองท่านมากมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มาดูไฮไลท์ในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับดัสกรโยนลูกเตะมุมมาทศพลลาเทศมงกดลงพื้นแต่ว่าศิวลักษ์ยังคงปัดออกมาได้ครับวันนี้เหนียวจริงๆระวังบอลของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับปิยพลฉกมาได้จากธีรทรบังแล้วธีรทร แม่ พยายามจะแย่งบอลคืนนะครับหวดเข้าไป ที่ข้อเท้าของปิยพลเต็มๆได้รับใบเหลืองที่สองครับแล้วก็เป็นใบแดง ไล่ออกจากสนามไปบุรีรัมย์เหลือตัวผู้เล่นสิบคนครับ สารัตทำชิ่งกับดัสกรจับหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยขวาเต็มๆโอ้โหศิวลักษ์ยังบินปัดไปชนเสาออกหลังไปครับแม่ไม่มีโชคจริงๆสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด นี่ฮะลูกโมงอีกครั้งหนึ่งของทีมกิเลนผยอง ก็ยังไม่ได้ประตูครับ ทางฝั่งขวามีเติมครับจ่ายเข้ามาเคลตันได้ยิงโอ้โหตรงนั้นบุรีรัมย์ยืนอยู่สองคน สารัตต้องจ่ายให้ง่ายให้กับมิลาบูมาโร โหตั้งใจเน้นๆแปให้ทะลุช่องแล้วแต่ว่าศิวลักษ์ก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับ เคลตันพลิกตัวแล้วกดด้วยขวาเต็มๆศิวลักษ์ยังปิดมุมเยี่ยมครับโอ้ยยิงยังไงก็ไม่เข้าเลยครับสำหรับ กิเลนผยองของเราเนี่ยช่วงท้ายเกมตองกวินต้องเติมสูงขึ้นมาพยายามจะจ่ายเข้ากลางให้กับมิลานบูบาโรแต่ว่าก็ยังถูกสกัดออกหลังไปได้น่าจะเป็นจังหวะลุ้นสุดท้ายของทีมกิเลนผยองแล้วล่ะครับ กวินธรรมสัจจานันท์พยายามเต็มที่นะฮะ จะช่วยให้ทีมได้ประตูตีเสมอจบเกมการแข่งขันนะครับก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกมาชนะทีมกิเลนผยองของเราไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้ช่องว่างคะแนนห่างกันออกไปเป็นเจ็ดและทีมเมืองทองของเราก็ตามชลบุรีเป็นสี่คะแนนก็เรียกว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับในการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้แต่ยังไงแล้วก็ยังคงต้องเดินหน้าและสู้กันต่อละครับ